บ่นอนชุมเจ้าบ่อันนี้ค่ะ
โดย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเผื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยาก
นี่
ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะอันนี้ห้องนอนไผ
ห้องนอนข่อย
ใช้อันปูนอนเจ้าสรุป
บ่มี
เอ้า ปูนอนเจ้านอนใส่แต่ละคืน
ก็ คันนอนก็มานอนอยู่นี่
นอนนี่
โดย
ทั้งพี่ได้สะทั้งไผนอน
บ่มีไผนอนมีแต่เก็บเครื่องของ
โอ้เสื้อไผนอนซะตัวน่ะลูก
ของน้าบ่าว โดย
เอากับพวกคนนี้ก็ได้แต่งได้แปลงกันอยู่บ่
ยังบ่ได้แต่งเพราะบ่มีเงิน
โอ้บ่ได้แต่งเลย
โดยขอไว้ซื่อๆ
โอ้ ขอไว้ซื่อโอ้แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกมัน
แต่บ่ได้แต่ง
สิไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ด เวียกอันนั้นไปเฮ็ดงานโรงงานซีมังพอได้
อืม
หาเงิน
อืมอันเราเอารถใช้ไปอะ
ย่างเอ้า
ย่างเอาไก่บ่จากนี่ไป
โดย ก็โรงงาน กากระทิง โรงงานปูน
ยับขึ้นพุ่นเลยเนาะ
โดย เอาไปเชื่องขนม
ไปเสี่ยงขนม
โดย ส่วนหลายเพิ่นสิบ่ค่อยได้กินขนม
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้กินขนม
เพราะว่าขอเงินยามใดก็บ่ค่อยเคยได้ให้ฮอด5,000คนละพันไปโรงเรียน
บ่มีเนาะ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่องสาวบุญมาเด้อพี่น้องเด้อนะ มื้อนี้สาวบุญก็ มีทางผู้ใหญ่เนาะบอกสาวบุญว่าขึ้นไป ถ่ายทั้งสาวน้ำฝนนี่เด้อว่าซั่นเนาะอยากเบิ่งเฮือนซานเราอยากเบิ่งครอบครัวเราความเป็นอยู่ของเราเป็นจังใดว่าซั่นเนาะ มื้อนี้สาวบุญสิเข้าไป เฮือนสาวฝนก่อนพี่น้อง ทางมื้อนี้ทางสาวแตวเนาะมีทีมงาน ทางทีมงานบ่เตียงหลายๆคนพี่น้องกำลังปลุกกระต๊อบให้เราอยู่ตอนนี้สบุญสิเข้าไปหาทางสาวน้ำฝนก่อนก่อนอื่นฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อเนาะ ที่สำคัญก็กดติดตามนำแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบุญสิเข้าไปหาทางสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจังใดเนาะ เรานี่เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนขยันแล้วก็ ซอยสาว แตวมาโดยตลอดเนาะ เห็นคลิปใดก็คลิปนั่นพี่น้องเห็นซอยคนมีน้ำใจมื้อนี้สาวบุญมีโอกาสก็เลยสิเข้าไปทักทายหรือว่าไป ถ่ายหรือว่าไปสัมภาษณ์ทางสาวน้ำฝนเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยกายหันเฮาก็ถามผ่านๆเนาะ ไปฟังน้ำกันพี่น้องว่า สบุญสิถามหยังแน่ นี่เด้พี่น้องเฮือนเราเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องหรือว่าพา FC ขึ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย เนี่ยโอ้โห สิเข้าไปทางเฮือนสาวน้ำฝนก่อน <coughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเลย ไปพี่น้องไปน้ำกัน <coughs> โอ้ บ้านนี้ก็มีเหล้าเข้าเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องมีเหล้าเข้าพี่น้องเอ้ย วันนี้มาฮอดจอดถึงพี่น้องโอ้ โอ้พี่ก็ได้เนาะ เป็นซ่านเราโอ้โอ้โอ้ นี่ว่าพี่น้องเนาะเฮือนเรา โอ้ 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 เด้อสบายดีล่ะ สบายดี โอ้วันนี้คือสิซอยเวียกบนมือแล้ววันนี้เนาะ เมื่อยบ่ เมื่อยหน่อยๆเนาะเมื่อยก็พออดได้เนาะ โอ้ใส่สำเนียเจ้าคุณบ่ อ่ะละนี่แม่ มียังใส่อยู่ตารางเล่าเข่าบ่เป็นยัง
โดยแม่น
เข่าน่ะเอาใส่นี่
เขาบ่มีบ่ได้ใส่ค่ะ
บ่ได้ใส่แล้วบัดเฮ็ดมาได้สิใส่ได้ซะ
โดย ก็เอาไว้อยู่เทิงเรือน
เอาไว้ทางเฮือน
โดย
โอ้ เล่าให้ซะอันนี้
เราพอตูน
ใช้ดินชุมเจ้าค่าใดค่าได้
ก็
ค่าโตนี่บ่
มีเพียง ไปนั้น
อ๋อ
ที่แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ ว่าเด็กหน่อยเซียวๆอยู่โอเมแล้วนั่งอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ลูกเจ้าว่าอยู่น้ำเล่านะ
โดย
มันเด็กหน่อยเซียวๆอยู่ อ่ะพี่น้องเลยเนาะ โอ้เราก็ซอยเวียกซอยหยังทางอัน สาวจอยเวิดมื้อเนาะล่ะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
โดยกินแล้ว
บ่ได้ออกไปไกลหน้าเลยบ่
บ่
จักมื้อแล้วบ่ได้ออกใกล้ผัว
ตั้งแต่ สาวจอยเพิ่นย้ายมาอยู่
โอ
นี่ก็มาซอยเวียกเพิ่นเลย
้ ซอยเพิ่นเลย ตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ก็เลยซอยเวียกเพิ่นเลย
โดย
โอ้วันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
โดย
ตั้งได้จักปีแล้วอีละอันนี้
ตั้งแต่ ข้อยยังน้อยก็เกิดมาก็เห็นเรือนหลังนี้โลด
เกิดมาก็เห็นรถ
โดย
ก็เป็นฟ้าแบบนี้เลย
โดย
โอ้ ขึ้นเทิงเฮือนได้บ่
ได้
ป่ะจ้ะ ป่ะขึ้นทางใดอะนะ
ขึ้นทางนี้เพราะว่า
ขึ้นทางพุ่นเลย
โดย
ป่ะจ้ะ คันทางนี้ขึ้นบ่ได้บ่
ขึ้นได้อยู่แต่ว่ามีประตูเขาปิดข้าง้ใน
โอ โอ้ โอ้ทาง ว่าเด็กน้อยเพิ่นเล่นกันแซวๆอยู่ โอ้แม่ตู้บ่นี่
โดย
ลูกจะบ่นี่เดี๋ยวๆจะฟ้า
โดย
เอานั่งอยู่นี่ก็ได้ฮะ สบายดีแม่ตู้แม่เฒ่าสบายดี
สบายดี
เราบ่ได้ยินบ่ สบายดีเด้อ
เราบ่ค่อยได้ยินปานใด
โอ้โอ้โอ้เอาบ่เป็นหยังให้แล้วเอาหลานด้วยกันก็ได้
ไปเฮียเจอตะบ่
ใช่สลูกเจ้านะ
ช่องจอเฮียเจอตะบ่
คนในลูกเจ้า
นี่แหละสองคน
คนเสือเหลืองนี่
กับผู้นั้น
มาพี่ดูอีหล่ามาพี่ดูว่างอสบายดีสบายดีป้าลุงรู้บ่ทุกคนน่ะ โอ้โม่บ่น่ะ
โดย
ลูกเจ้าสองคนนี่
โดยสามกับผู้น้อย
เอาสบายดีไหมลูกสบายดีไหม เอองาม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 ผู้นี้ก็ได้
เฮ็ดดีๆ
เฮ็ดงามงามคือเอื้อยนี่ โอ้ผู้นั้นน่ะเป็นน้อง
โดย
อ๋ออายุจักปีเจ้าน่ะอีหล่ะ หึ จักปี
คนนี้8 ปี
ผู้นั้นเด้
4 ปี
ชื่อหยังเจ้า
น้องไว
น้องไว
โดย
คนนี้เด้
บอกสิ
ฮะ
นางดวงใจ
นางดวงใจโอ
โดย้
เพิ่นยังอายกล้องอยู่ โอ้ยลูกกี่ซ้ำแม่เลยได้นี่ ผู้นั้นโอ้สามคนไม่ยิงมาเลย
โดย
อ้าเถอะ ป้าป้าจ้ะขึ้นเถอะเพื่อนอ้าวขนมไปกินนะลูกเด้ออันนบมือโอเค นบงามได้ไหวงามได้นี่ แบ่งหมูกินน้ำเด้อลูกเด้ออย่าห้องเสียงดังเด้อเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนเด้อ ไป่ะพี่น้องขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนก่อนเด้อโอ้ไปไวไรไปไวไรค่ะนี่ โอ้เป็นปูเฮือนเราอันนี้
โดย
โอ้โอ้คือข่อยหัวเท โอ้โห ย่างย่างแห้งเลยวะนี่
โดยได้อยู่
บ่ฮักบ่
บ่ฮัก
อ๋อ โอ้ย ยังไง ป้า หาก็ขึ้นมาเห็นเฮือนเราข้างเด็กเลย โอ้โอ้เองแข่งเข้ามาพี่น้องเอ้ยหนึ่งเขาอุ้ยใช้สะ
หนึ่งอยู่ในเพราะว่า
อยู่ในเฮือนเลย
โดย
โอ้บอนนี่คือบ่เฮ็ดบ่อนหนึ่งเขาจ้ะ
เพราะว่าฝนตกมาแล้วมันสิเปียกเบิดเลย
โอ้ฝนตกมาแล้วมันเปียกไปเลย
โดย
ป้าขออนุญาตเด้อ
โดย
อ่ะพี่น้องโอ้เตาไฟอยู่นี่วะ
โดย
หวานแมวน้อย <laughs> อ่ะขออนุญาตเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โอ้พี่น้อง โอ้โห บ่ได้หัวบ่ละทางเทิงนี่
บ่ได้หัวแต่ว่ามันสิสาดฝั่งนี้เวลาฝนตกมาแล้วเปียกหมดโดย
โอ้เวลาฝนตกแล้วมันสาดเข้าสิ โอ้ก็แต่เกิดมาแล้วเห็นโลดเฮือนหลังนี่ค่ะ
โดย
เป็นยังอันนี้ค่ะ เป็นยัง
เป็นเปลให้ลูกนอนแต่มันยังน้อย
โอ้ บ่นอนชุมเจ้าบ่อันนี้ค่ะ
โดย
อันนี้บ่นอนไผสาร
บ่อนนอนของแม่ตู้เพิ่น
บ่นอนแม่ตู้
โดย
ว้าพี่น้องผ้าห่มผ้าห้อง ใส่เครื่องเฮือนเครื่องชานเจ้าอันนี้อีหละบ่ได้มีบ่
บ่มีมีแต่แถวนี้แหละ
อันนี้ข้าวสารบ่ลูก
โดยข้าวสารเป็นข้าวสารของเบาเสียงเพิ่นมามอบ
โอ้ซื้อมามื้อนี้บ่โอ้มีหยังแหน่เพิ่นมาให้มื้อนี้
เมื่อกี้นี้ โดย มีข้าวสารแล้วก็เงิน ประมาณข้าวสารแล้วก็ อันนี้ไม้กวาดแล้วก็ที่
โอ้ ขออนุญาตส่องทางในก็ได้อยู่บ่ลูก
ได้
อยากขออนุญาตเด้อพี่น้องเผื่อว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยาก
นี่
ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะอันนี้ห้องนอนไผ
ห้องนอนข่อย
ใช้อันปูนอนเจ้าซะลูก
บ่มี
เอ้า ปูนอนจะนอนใส่แต่ละคืน
ก็ คันนอนก็มานอนอยู่นี่
นอนนี่
โดย
ทั้งพี่ได้สะทั้งไผนอน
บ่มีไผนอนมีแต่เก็บเครื่อง
โอ้เสื้อไผนอนซะตัวน่ะลูก
ของน้าบ่าว
น้าบ่าวใช้อีกนะ
น้าบ่าวน้องของพ่อ
น้องของพ่อมันก็อาวติน่ะอีหล่ะ
โดย โดย
โอ้บอนนี่นะบอนน้าบ่าว
โดย
แต่เจ้าน่ะนอนพุ่น
โดย
ที่หลักๆนี่เจ้านอนหน้าบ่
ช่วงเฮ็ดนาข้อยก็สินอนนาแต่ช่วงเลี้ยวข้าวเลี้ยวน้ำข้อยก็สิเข้ามานอนบ้าน
คันว่าเข้ามานอนบ้านก็บ่มีบ่อันปูอยู่ปูนอนเจ้า
บ่ก็นอนพากันนอนเอาซับ
นอนแป้นแบบนี้
โดย มีอยู่เท่านี้ก็ให้แม่ตู้กับลูกเพิ่นนอน
โอ้มีแต่ลูกนอนเจ้ากับผัวน่ะนอนแป้นไปเลยเอาผ้าน้อยและปูเนาะ
โดย
กวนกระบะกระเบาะเอาไก่ขึ้นเฮือนนี่ล่ะไล่ก่อนไล่ก่อน พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อัดมือลูกหล่ะ โอ้ยตะกะบะเด้ อันนั่งลงลูกหล่ะนั่งลงนั่งลงเอิ้นลูกดอกข่อยซ้ำลูกข่อยนี่ เนาะสร้างเป็นแท้อันนี้ โอ้โหเด้อห่วยให้ FC เพิ่นเบิ่งคักๆก่อน ฝนตกนี่คือสิสาดเข้าเบิดเลยเด้อเนาะนางเนาะ
โดยฝนตกมากก็บ่ได้อยู่เฮือนเพราะว่าสิลงอยู่ตารางเพราะว่ามันบ่มีบ่อนอยู่
โอ้ถ้าฝนตกมานี่ลงอยู่ตารางเลย
มันสิสาดเข้ามาเบิด โดย
ตาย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 อันนี้ อยู่นี่นะ7 คน
โดย
โอ้7ทั้งนาบ่าวหั่นบ่โอ้เพิ่นไปไสซะนาบ่าว
โดย เพิ่นสิไปเฮ็ดงานโรงงานซีมัง
เพิ่นสิไปเฮ็ดงานโรงงานซิมัง
โดย
บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาก็ได้ เสื้อผ้าเจ้าได้ใส่เสื้อผ้าแล้ว
ก็บ่ค่อยมีแต่เสื้อผ้าโดย
มีอยู่หักบ่หลายแม่นบ่ โอ
มีแต่เบาเสียง้เพิ่นมามอบให้บางอย่าง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้สิตั้งกล้องให้ได้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ เฮาสินั่งสิได้เนาะมันจังสิแจ้งนี่สินั่งคุยกับน้องเพิ่นก่อน แล้วก็ซอยหมู่จากกระบะเลยพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใหญ่ผู้ใดอีตนน้องเพิ่นก็ซอยน้องเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยซอย บนอยู่บนนอนหมอนมุ้งก็ยังดีเด้นี่ มุ้งก็บ่ได้กางบ่อัน
บ่มีแต่อันเดียวก็พอดีให้ลูก
มีอันเดียวนี่ให้แม่กับลูก
โดย
โอ้ บ่แรงนี่เจ้าไปนอนไส
มื้อแลงก็สิออกไปเผาข้าวอยู่นาก่อน
โอ้เพราะว่าป้าหลายมื้อเนาะ
โดย ส่วนหลายก็ผัวสิเป็นคนเผากลางเว็น
ดาบ่ได้ให้บ่เจ้ามาพี่
บ่
อ๋อ
เราบ่ได้ให้
คนบ้านไหนผัวเจ้านั่นอีกล่ะ
แถวเมืองคง
แถวเมืองคง
โดย
เมืองล่ะปิด แถวเมืองคงเมืองคงเซโดน
โดย
ไม่เจ้าอยู่กับน้ำกันกับเพิ่นนี่โดนนะบ่
โดนแล้ว
อ๋อพี่น้องเอ้ยแต่ก็เคยให้เคยหยังกันอยู่บ่
ก็ผิดเถียงกันอิหยังธรรมดาแต่บ่เคยว่าสิผิดแรงปานนั้น
บ่เคยตบบ่เคยตีกันโอ้
โดย
ถือว่าเจ้าก็โชคดีอยู่เนาะ เจ้า อ่ะสิถามเนาะอันเจ้ามาอยู่พ่อแม่นี่ พ่อแม่นี่เป็นบ่แม่นพ่อแม่แท้ของเจ้า
โดย
โอ้ เพิ่นเก็บเจ้ามาเลี้ยงแบบนี้บ่หรือว่าจังใดขอให้โทษด้วยล่ะ
เพราะว่าข้อยน่ะเป็น ลูกของ เป็นหลานของลุงแม่ตู่นั้น เป็นหลานของลุงแบบอ้ายเลา อ้ายผัวเลา
ลูกของอ้ายผัวเรา
โดย
โอ้ลูกของอ้ายผัวแม่เฒ่านี้
โดย
โอ้เจ้าเพิ่นเลยเอาเจ้ามาเลี้ยง
โดย
เพิ่นนี่บ่มีลูกบ่
มีลูกผู้เดียวแต่ว่าเอาผัวอยู่บ้านนาก้อยโคก เพิ่นก็มีครอบครัว
โอ้แต่
โดย
แต่เจ้านี่ต้องมาเบิ่งมาแยงเรา
โดย
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเฮาแต่น้อยเนาะ
โดย
เฮาก็เบิ่งแยงตอบแทนบุญคุณเพิ่น พ่อเด้สาบานนี้ไปทางใด
พ่อก็ อยู่กับแม่ แม่เพิ่นเอาผัวอยู่บ้านดงบักไผ่
พ่อเจ้าเองบ่
โดย
พ่ออยู่นี่หรือว่าพ่อเกิด
พ่อแท้ๆ
โอ้บัดพ่อผู้เจ้าอยู่นำนี่เด้
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้เจ้าก็เลยอยู่กับแม่เฒ่า
โดย
โอ้ก็เลยเบิ่งแยงแม่เฒ่า
โดย
อ๋อ เนาะ อ่ะ ตั้งแต่มาอยู่นำเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังเฮาบ่ล่ะ
บ่
เพิ่นมีลูกผู้เดียวแต่ก็เอาผัวแล้วไปอยู่บ่อนอื่น
โดย
ให้หน้าตะกร้านี่ เฮ็ดถ้าว่ามันงามนี่ได้เท่าใด
ก็สูงสุดก็20ปลาย25ถ้าว่าเฮ็ดงานเพราะว่านาบ่หลายมีนา7ไร่
มีนาเจนให้โอ้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่บ่ล่ะ
โดย บ่ได้ใช้
โอ้แบบธรรมชาติเลย
โดย
โอ้ถ้าว่าใส่ปุ๋ยก็ว่าสิหลายเติบจักเราก็ได้ แต่ว่ากุ้มกินอยู่บ่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดนี่ฮอดบ่ยามเดือน6อีกถ้าว่าเขาขึ้นเหล้านี่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
โดย อย่างน้อยก็ฮอดเดือน3เท่านั้น
แต่ละมื้อถ้าว่าแล้วไร่แล้วนาแล้วคุณเจ้าหลักๆนี่คือเฮ็ดเวียกหยัง
ก็
เลี้ยงแม่นี่
บางทีก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ไปหา หน่อไม้ขาย ถ้าว่าบ่มีข้าวก็ไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปขอเขาไปแลกเขา ขุดจิรอ ไปขุดจิรอพอได้ซื้อนมลูกแล้วก็ซื้อพริกแป้งนัว เครื่องใช้ในครัว
คือผัวเจ้านี่ได้ถ้าเราบ่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เพิ่นเจ็บมักไหหลังเพิ่น
ละ โอ้เราเป็นหมักไหลาง
โดย
เอ้าผัวเจ้านี่อายุจักปีอะอีหล่ะ
25
ผัวอายุ25น้องเพิ่นอายุ 23ปีน้องเอ้ย
โดย
เนาะ ชีวิตเราก็ถือว่า อันนี้ได้สิได้เฮือนชานเนาะไปหา เฮ็ดเวียกก็บ่พอสิได้มาเฮ็ดเนาะล่ะ
โดย
โอ้เฮือนหลังนี้นี่เจ้าเกิดมาจะเห็นโลด
โดย
ก็เป็นฟ้าแบบนี้ได้ติ
โดย
โอ้ เพิ่นก็ อาชีพแบบนี้แหละเนาะ คือเฮาฮู้เฮาเห็นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ค่าเอาผัวนี่ก็บ่ได้ไปไทยบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ไปเลยถ้าอาผัวก็พอดีพากันกลับมา
ตะกี้เอากันอยู่พุ่นบ่ตะกี้นี่
เบิ่งแม่ เอากันอยู่ไทย
แล้วมาอยู่นำกัน
โดย
เอากับผัวคนนี้ก็ได้แต่งได้แปลงกันอยู่บ่
ยังบ่ได้แต่งเพราะบ่มีเงิน
โอ้บ่ได้แต่งเลย
โดยขอไว้ซื่อๆ
โอ้ ขอไว้ซื่อ
แต่บ่ได้แต่ง โดย
ทางผู้บ่าวก็บ่มี
โดย
ก็เลยอยู่นำกัน
โดย
จนลูกใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยพากันอยู่นำกันก็ยังบ่ได้แต่งฮอดกระดองแล้วว่ะ ไว้เท่าใดกระดองนี่ล่ะ
เพิ่นว่า10 ล้านกับคำบาทหนึ่งงัว2โต
แต่หากยังบ่ได้ได้หยังเลย
โดยแต่บ่ทันได้ให้หยังเลยได้แต่เงินค่าเฒ่าแก่เพิ่นซื่อๆ
โอ้ได้แต่ค่า เฒ่าค่าแก่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ได้ได้ ค่าหึค่าดองแล้วก็ได้หากันแพงกันไว้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ คือเพิ่นเห็นนี่แหละครอบครัวของน้องเพิ่นก็ได้ บ่มีฮอดบ่อนอยู่บ่อนนอนโอ้ บ่ได้เคยนอนบ่อนนอนนี่
บ่เพราะว่าบ่มีมีแต่สาดพื้นเดียวกะ
อยู่นาเด้ซะนะ
อยู่หน้าก็นอนเอาผ้าห่มแบบนี้มาปู
โอ้แบบนอนก็เอาผ้าปูซื่อสาดซีดก็บ่มีเลย
โดย
อ้ายน้องเอ้ยอันนี้ แต่ว่ามีกินก็กินบ่มีก็อย่านะเนาะ ยังดีได้ที่เพิ่นได้ซื้อข้าวมาให้เรานี่เนาะ แต่ว่าหน้าตาของน้องกับเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสพี่น้องแบบว่าน้องเพิ่นก็สดใสอยู่เพราะว่าเพิ่นคุ้นเคยกับการอยู่การเซาแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
แบบว่าเพิ่นก็บ่คิดว่าเฮาเคยอยู่มาแล้วมีบ่มีเฮาก็บ่ได้คิดหยังว่าซั่นซะ
โดย
หากที่หลักๆนี่ต้องให้ลูกบ่ ที่ได้บ่นอนแล้วก็ให้ลูก
โดย
สี่นอนสองเครือนี่แม่เฒ่านอนกับหลานสามคนนะ
โดย
ลูกนี่อยู่นำแม่เฒ่าเบิดเลย
โดยเพราะว่า เขาสิบ่ค่อยได้ติด เพราะว่าตื่นมาก็บ่ได้อยู่ ตื่นมาก็บ่ได้อยู่ มีแต่ไปหาเครื่องอยู่เครื่องขายก็เขาบ่ติดเด็กน้อย
ก็เลยอยู่ใหญ่นะแม่เนาะ
โดยอยู่นำแม่ตู้เพิ่น
โอ้ ใช้อันลูกเจ้ากินนมแบบใดอีหล่ะมีอยู่บ่ให้เบิ่งเลย
กินนมกำมะลิกระป๋องหั่น
กินนมกระป๋อง
นี่โดย
โอ้
แบบนี้
นี่เด้ กระป๋องมะลิดอกแดงหรือดอกขาว
ดอกแดง
โอ้ยังอยู่บ่นี่โอ้นี่เด้เบิดแล้วอันนี้
เบิดแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อมาฝากเด้อ
โดย
โอ้เพิ่นกินนมมานี่พี่น้องนมกับมะลิ นมจึกตึเลย โอ้โอ้โอ้อันเด็กกระป๋องมันเนาะเป็นดอกมะลิสีแดงเนาะ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อมาฝากเนี่ยมื้อนี้ เฮามา มาเยี่ยมมายามเบิ่งก่อนมาเบิ่งสภาพของน้องเรือนซานของน้องเป็นจังใดมาเบิ่งแล้วก็คือเห็นเลยพี่น้องว่าบ่มีฮอด บ่อนอยู่บ่อนนอน เสื้อผ้าก็มีอยู่เพิ่นให้สิได้นั่นล่ะเนาะ
โดย
ทางน้องๆเพิ่นลูกก็ผู้ดี ลูกใหญ่จักหน่อยก็สบายดอกเนาะล่ะเนาะอดเอาสู้ทนเอาเด้อ
โดย
เราก็ เอาผัวแต่น้อยว่าซั่นจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังคันฮักกันแพงกันก็ อยู่นำกันไปเนาะอยู่จนฮอดมื้อมันพุ่นแหละมื้อสุดท้ายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไผก็คือกัน ก็ยังดีแล้วเจ้าก็ยังเบิ่งแม่ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ
โดย
เบิ่งเพิ่นเอาลูกเต้าเพิ่นแท้ๆบ่ได้มาเยี่ยมมายามแล้วบ่
ส่วนหลักๆเพิ่นก็ลำบากคือกันเพิ่นก็บ่ค่อยมาดอก เพิ่นก็มีลูก4คนแล้วเพิ่นไปยากมายาก
เพิ่นก็มั่นใจว่าอยู่กับเจ้าและเจ้าเบิ่งแยงเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โอ้ยมีแต่ละบ่าวเนาะคืออาวหั่นแหละเพิ่นว่าละบ่าวเพิ่นอายุจักปีผู้เป็นอาวนี่แหละ
โดย 60ประมาณนี้แหละ60 ไป
ฮอด 60เลย
โดย
เราบ่ได้มีครอบมีครัวบ่
มีแต่ว่าเราห่างเราปะกันกับ้เมีย
โอ เราปะกันแล้วมาอยู่นี่อีก
โดย
อ๋อ แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกมัน สิไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ด เวียกอันนั้นไปเฮ็ดงานโรงงานซีมังพอได้ หาเงินช่วยกันมาซื้อข้าว
โอ้โอ้โอ้ไก่โหคุณหาหั่งว่าจักอันนี้ไก่
โดย
อันเราเอารถใช้ไปนะ
ย่างเอา
ย่างเอาไก่บ่จากนี่ไป
โดย ก็โรงงาน กากระทิง โรงงานปูน
ยับขึ้นพุ่นเลยเนาะ
โดย
โอ้
ทางบ้านสะพังแก้ว เพิ่นบ่มีรถเพิ่นว่า
โอ้ย่างเอา
โดย
โอ้ เอาครอบครัวเจ้านี่บ่ได้มีรถบ่
บ่มี
รถหยังก็บ่มี
โดย
รถจักรรถไถก็บ่มี
บ่มี
เอาหยังใส่เฮ็ดนา
ก็ถ้ามีเงินแบบ ถ้าช่วงดำนาก็ ให้ เขาดำก่อนแล้วก็สิไปหารับจ้างพอได้เงินมาแล้วก็ซื้อ น้ำมันใส่รถไถเพิ่นแล้วก็สิจ้างเจ้าของผู้ไถนำ
โอ้ปีนี้ได้จ้างเพิ่นบ่ปีนี้
โดย
จ้างเท่าไดฮะ
ก็ จ้างอยู่200,000ให้เพิ่นไถขาดแล้วก็น้ำมันเอง
โอ้แบบเฮาซื้อน้ำมันเองแหละจ้างให้เพิ่นไถเพิ่นคาดให้
นะ โดย โดย
คือว่าเกี่ยวแบบนี้นี่ก็ตีอ่ะบ่หรือว่าให้เพิ่นปั่น
ก็ สิให้เพิ่นปั่นให้เพราะว่าจะตีก็แยงบ่มีหยังบ่มี
โอ้แยงมันยังก็บ่มีกองด้วยซะ
ก็มีแต่ โดยกองไว้แบบ เฮาก็เสียหญ้าออกแล้วก็
โอ้บ่ได้มีแยงปูอีก
มีแยงก็แยงพื้นเก่าโดย
แยงน้อย โอ้
มันตีบ่ได้ก็เลยเอามาปู ก็เลยว่าสิให้เพิ่นปั่นให้ทีเดียว
โอ้โอ้โอ้ จ้างเพิ่นปั่นให้เนาะอยู่พี่นี่เพิ่นเอาแบบใดปั่นข้าว
ก็ถ้าว่า100สอบนี่เพิ่นสิเอา7สอบถ้าว่า 100สอบ้
โอ 100สอบนี่เอา7สอบ เอาไล่ใกล้ก่อนดีล่ะ โอ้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  โอ้เพิ่นก็มากวนคนคือกันเนาะโอ้ลกปีกมันออก กินน้ำใส่ซะอันนี้
ก็ ไปตักน้ำสาง
กินน้ำสร้าง
โดย
โอ้ เพิ่นกินน้ำสร้าง แบบข้าวบ้านแม่บุญตะกี้ก็กินน้ำสร้างคือกันแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ กินน้ำ ซื้อเดี๋ยวนี้เนาะโอ้ยังดีแต่ว่าเฮือนเจ้ามีอัน ไฟฟ้าเนาะ
โดย
มีไฟฟ้าแล้วก็ได้ ยังดีอยู่ พัดลมพัดหยังก็บ่ได้มีบ่
โดยบ่มี
โอ้ก็ยังดีที่ว่าบ่มีพัดลมตอนนี้มันกำลังสิหน้าหนาวขึ้นเนาะล่ะ
โดย
โอ้โหลูกสาวเพิ่น อ้าวโอ้โหลูกอ่ะ อย่าดื้อเด้อโอ้อันนี้มันยังสาเข้าไปลี่เด้อพุ่น
เอาไปเชื่องขนม
ไปเสี่ยงขนม
โดย ส่วนหลายเพิ่นสิบ่ค่อยได้กินขนม
เป็นจังไดคือว่าบ่ได้กินขนม
เพราะว่าขอเงินยามใดก็บ่ค่อยเคยได้ให้ฮอด5,000คนละพันไปโรงเรียนโดยบ่มี
บ่มีเนาะ
บางมื้อก็ เพิ่นมาขายรถเขามาขายก็ บ่มีก็เบิ่งเขากินบอกว่าบ่มีอดเอาบอก
โอ
เดี๋ยวหาได้ก็
้
เดี๋ยวสิให้ดอกว่า ให้ซื้อขนมเพิ่นว่าตั๋วมีแต่ตั๋วตลอดเพิ่นว่า
เออ
ว่าเฮามีมาก็ซื้อข้าวเบิด
โอ้แบบบ่เคยได้กินขนมว่าซั่นซะ
ขอตอนแลงมาแล้วบ่มี โดย
คือเห็ดหัวยองแท้อีหล่ะ บ่ ฮะคือหัวยองแท้มานั่งพี่ดู พี่มาพี่มานั่งพี่ มาเร็วมานั่งเฮียงแม่เจ้านี่ บ่ได้มีเฮาบ่นี่ หึ
บ่ได้จับหัวเพิ่น
บ่
บ่ค่อยอยู่
โอ้สระหัวให้ลูกเด้อนี่คันมัดผมเกลี้ยงๆนี่งามเด้ลูกสาวนี่
บ่ค่อยอยู่แบบบ่ได้ค่อยมีเวลาอยู่นำเขาก็แบบนี้แหละอยู่นำแม่ตู้
เจ้าบ่ได้สระหัวบ่ หึ เบิ่งลูกมีเห่าจักโอ้ยมีเห่าตายเด้อมันเจาะสมองนี่ ผู้นี้ผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ข่อยลงเลยเด้นี่
ผู้ที่สอง
โอ้เจ้าบ่เคยได้กินขนมบ่ หึ บ่ มื้อนี้บ่เข้ามื้ออื่นนี่วันเสาร์เนาะบ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
อาบน้ำเด้อมันสิได้เกลี้ยงได้งามเด้อ มีจักชุดเครื่องนักเรียนฮะ หึเว้าอีหล่ะเว้าดูหะเว้าบ่เป็นบ่ เพิ่นบ่จักภาษาลาวบ่
โดย
โอ้เพิ่นบ่ค่อยฮู้ภาษามันสอนให้ลูกฮู้นำนี่เด้อ โอ้บ่ฮู้ภาษาลาวนี่
โดย
โอ้
ฮู้ก็อยากเว้าก็อยากอายๆแน่
โอ้บ่ต้องอายอีหล่ะบ่ต้องอายเด้อเฮียนอยู่ห้องใดแล้วลูก เว้าดูปอใด
บอกน่ะ
หึปอใดลูก ให้คันอยากฮะเว้าดีๆ
เว้าดี
ป2เออนั่งดีๆลูกป2โอ้ เฮียนอยู่ป2บัดเอื้อยได้เฮียนอยู่ห้องไหน
ป3
โอ้เพิ่นยังบ่ค่อยอันนั้นภาษาปานใดว่าซั่นเว้าแล้วอยากอายหมู่เอิ้นไปลองไปเล่นนำหมู่เลยลูกเด้อ เออไป เออเราอายเนี่ย7 ปีบ่จักปีก็บ่
4 ปี
4 ปี
4 ปีปลาย
โอ้4 ปีก็คือใหญ่แท้ เอ้ามาแต่ทางใดเอันนี้เอามาแต่ไสอันนี้
พอดีเพิ่นเอาให้
โอ้โหยตายห่าบาดนี้ มันอยากนี่อันนี้ มันกินข้าวแล้วบ่
ก็กินอยู่
แมวไว้บ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นเนาะ อ่ะจังใดก็สู้ไปเด้ออีหล่ะเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ย อีตนเนาะ มึงเดี๋ยวข่อยสิให้เงินเจ้าไว้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกินเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อนมมาฝากนมมาให้ลูกอ่ะอันนี้เจ้าไว้ซื้อให้ลูกซื้อข้าวต้ม
ขอบใจหลาย
โดยอ่ะใจอวยพรเป็นอยู่บ่ลองมึงดู
ๆโดยขอบใจหลายๆเด้อแม่ที่เอาเงินให้
โดย
ซื้อขนมให้ลูกอะไรก็ขอให้มีความสุขและความเจริญอยู่ตลอดไป
โดย ลองเอิ้นมึงดูแม่บุญว่าสิ
แม่บุญ
เจอไว้เด้อ
โดย
เอิ้นง่ายๆดอกแม่บุญว่าสิ
โดย
สบายคนทางอื่นเขาสิเอิ้นแม่บุญเบิด สู้ๆเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งก็ผ่านไปดอก
โดย
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อ เจ้าทำความดี เดี๋ยวเจ้าสิได้พ้อแต่สิ่งดีๆเด้อหล่ะเด้อ
โดย สาธุ
โดย มื้อนี้เจ้าได้ส่ำนี้ มื้อหน้าอาจสิมีผู้มองเห็น แล้วก็อาจสิมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเจ้าก็ได้
โดย
มื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อของเฮา มื้อหน้าอาจสิเป็นมื้อของเฮา ก็ยังดีเจ้ายังมีดินเป็นของพ่อของแม่ตัวเองเนาะ ยังมี แล้วก็ยังมีเฮือนตัวนี้อยู่พอได้ส้น คือสาวจ้อยลาวผัดบ่มีอีหลี เจ้าน่ะยังมีดินอยู่ก็มีเฮือน แต่ยังบ่มีแต่เครื่องอยู่เครื่องนอนกับฝามันนี่แหละบ่ดีเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ อีกจักมื้อมันก็ต้องมาเถิง
โดย
เดี๋ยวเฮาสิย่างมาทางพี้ก่อน มาให้กำลังใจน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็สิเหลื่อมๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็สู้ๆ เด้อล่ะเด้อ
โดย
อีตนแต่บ่อนอยู่บ่อนนอนลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย อยู่ยังแยะอยู่ จักอันใดสิถิ่ม อันใดก็บ่เป็นตาถิ่มเนาะล่ะ
โดย อยากถิ่มก็แบบย้านบ่มีใช้ก็เลยเก็บไว้
โอ้ คันคือเสื้อมันเก่าอยากถิ่มผัดย้านบ่มีใส่เก็บไว้อีก
โดย
โอ้ เสียดายเนาะ
โดย
คือว่าเสื้ออีหยังที่ว่านุ่งนี่เป็นหมู่เฮาให้บ่ หรือว่าของตัวเอง
เป็นแบบพี่น้องเพิ่นให้ ไปขอเขาหยังมาเพิ่นก็ให้
โอ้
สามสี่โตเพิ่นก็มาใช้
อ๋อ
ส่วนหลายบ่ค่อยได้ซื้อ
อ๋อ แบบบ่ได้เลือกบ่ แบบใดก็นุ่งบ่
บ่ได้เลือก แบบใดก็นุ่งได้
โอ้ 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 จั่งใดก็สู้ๆ เลยล่ะเด้อ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อนมมาอันให้ลูกสาวอะ
โดย
อ๋อ สามสาวเลย
โดย
<laughs> นะ มื้อนี้แวะมาเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องน้ำฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เด้อล่ะเด้อ
โดย
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เนาะ เดี๋ยวแม่บุญขอโตก่อนอีหล่ะเด้อ สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
สบายดี พี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางสาวบุญมาหาทางสาวฝนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ลาวแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวบุญแวะเข้ามาหาทางน้องน้ำฝน มาขึ้นมาถ่ายเฮือนซานลาวเนาะ ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี